คู่ควรกับสิ่งที่คุณต้องการทุกประการบนโลกใบนี้ค่ะ นี่คือความเป็นจริงที่คุณควรจะใส่ใจนะคะ ความต้องการของคุณนั่นหมายความว่าความจำเป็นในชีวิตของคุณที่ต้องการจริงๆ ไม่ได้ไปเลียนแบบคนอื่น ไม่ได้ไปเปรียบเทียบคนอื่น หรือไปก๊อปปี้ความต้องการของคนอื่นนะคะ ดังนั้นความต้องการของคุณเป็นความต้องการเฉพาะค่ะ ที่จะส่งเสริมให้คุณเกิดความเจริญก้าวหน้าในชีวิต เกิดมีความสุขอย่างแท้จริง เพราะเมื่อไหร่นะคะ คุณยังไม่เสาะหาความต้องการที่แท้จริงของคุณได้นะคะ คุณก็จะมีในเรื่องราวของการที่จะไปใช้ชีวิตแบบล่องลอย ดังนั้นจงมีเป้าหมายค่ะ แล้วคัดในเรื่องราวนะคะ สิ่งที่ จำเป็นนะคะสำหรับการดำรงชีวิตเพื่อความสุขและคู่ควรกับคุณ และคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการทุกประการ เพียงแค่คุณรู้คุณค่าในตัวคุณว่าคู่ควรที่จะได้รับ